เื่อว่าเพิ่นสร้างสำเร็จแล้วทุกคนในตอนนี้เป็นสาขาสองใกล้ๆกันห่างกันอยู่ประมาณ200เมตรเท่านั้น,นครับบ้านถาดรลวงเนาะี่ผู้คนก็มาสือ่อ ทุกคนตอนนี้เบลเมนไส้กำลังอยู่ด่านหนาของเซเว่นสาขาสองเนะาะเือตอนนี้เป็นสางแหล้วสมบูรณ์เนาะตอนนี้ตอนนี้ถือว่าเป็นสางแหล้วสมบูรณ์แหละทุกคนอา่าทุกคนสบายดีกันอีกเช่น,นึงเนาะ ตอนนี้เบลเมนไซก็อยู่ทีทั้ทงหนาเซเว่นสาขาสองเลยทุกคนทือว่าพาทุกคนมาเบิ่งอีกเนาะวันนี้จะเป็นวันที่16บหกที่ว่าธมิตเพิ่นมีกำหนดเปิดวันที่16เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นเลื่อนมาเป็นวันที่18เนาะที่จะเปิดเซเว่นสาขาสองเนาะทุกคนนี่เนาะทือว่าเห็นทั้งหนานี่เนาะทือว่าแล้ว,ลวอาเปิ้ลแนาะ แต่เอาป้ายเพ่นขึ้นขึ้นอยู่วันที่18เนาะมือเปิดเนาะทุกคนนี่เข้ามาย่างเบิ่เนาะที่อัศน์ของเขตนี่ถือว่าเปิดเซเกรียมเปิดเซเว่นเพิ่นจะเอาตู้ตู้เอทีเอ็มของธนาคารพัฒนาเล่ากับมาตั้งจึกเลยเนาะทุกคน ของเซเว่นสาขาสองทุกคนถือว่าทั้งในก็มีความพร้อมที่จะเปิดแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาเครื่องเขาไปบ,บัดแล้วเนาะนีะ่ทุกคนเนาะเว่นเนาะนนถือว่าเพิ่นสร้างแล้วลอยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะทุกคนถือว่าเซเว่นสาขาสองนี่ก็เป็นลานจอดรถทั้งหนาเนาะทั้งหนากับชิปเป็นเ่ ถนนกำแพงเมืองเนาะไปอีกประมาณลอยหาสิบเมตรกับหอดไอเต็กหอดประมาณสองรอยเมตรเนาะกับหอดกับหอดที่บึ้งฐาดลวงเ,เนาะเป็นโครงการเศรษฐกิจพิเศษบึ้งฐาดลวงห่างจากอีประมาณสองร้อยหาสามรอยเมตรเนาะแล้วก็ห่างจากฐาดลวงอยู่ประมาณอันสามสี่รอยเมตรเลยละทุกคน เนาะือว่าเพิ่นขึ้นปลายใหญ่แล้วเนาะเซเว่นอีเลเว่นสาขาสองเทว่ามีความพร้อมที่จะเปิดนเนาะเฮ้ยทุกคนอ่าลองแม่นไส้กับมาติสเสาเนาะมันนี่เดี๋ยวเขาเบิ่งข้างหน,าน้าเนาะของเซเว่นอีเลเว่นเทวดาเครื่องยังเพิ่นเพิ่นเอามาใส่เพิ่นแลนะเนาะ ทั้งขางกับเป็นสิเป็นทางซ้อยเนาะทางซ้อยเขาไปกู้คนกีดคักแนบานถาดล้วงไตเนาะหานะจมนถาดล้วงไตเนาะทุกคนเซเว่นสาขาสองเปิดเซาซีสมุงเปิดมือแรกก็คือวันที่18เนาะถือว่าสางซัมเล็ด100%อยเปอร์เซ็น ถือว่าวันที่18นี่เจอกันเนะาะปาว์เนไส้กับสิมาพาทุกคนมารีวิวอีกเนาะวันที่18เนาะทุกคนถือว่าพิ่นสางสำเร็จแล้วทุกคนในตอนนี้ไดเว่นสาขา2แต่เกี่ยมเจอกับปาร์เมนไส้วันที่18เนาะทุกคนคือว่ามือนีกับพาทุกคนมาเบิ่งนเนาะเพราะว่ากำหนดเปิดเพื่นทะเบียนเ่าจะจะเปิดวันที่16เนาะแต่ว่าพิ่นเรือนวันเปิดมาเป็นวันที่18ทุกคน กราเป็นส่กะน,นุงเสียัตเกาเนาะลายทหารเสือมันเสียมนัยมนได้ทุกคนนะเนาะเขามาถาทติดตามส้มน้ำกันหลังจากเปิดสาขาสองนี่นะเนาะเขาจะเห็นแห้งกระเพื่อมของของเซเว่นแบบชาเจ่นเนาะเพราะว่าในเขตนี้มันจะมีห่านโซฮวยหรือว่าห่าน ขายเครื่องย่อยหลายเนาะในเขตทาดดวงนี่แลเฮาสิเห็นเนาะว่าคนจะเลือกซื้อเครื่องใน 7-Eleven นี่หลายกว่าร้านทั่วไปนี่ดูบ่เนาะเฮาสิเห็นชัดเจนเลยเนาะบัดนี้เนาะว่า้านข้างๆจะได้รับคนแนวใดเนาะ เราะี่เห็นความแตกต่างเนาะกับกับการเปิดเซเว่นในสาขาหนีเนาะสาขาสองเพราะว่าในเขตฐานล้วงนี่มันทีมีทางหา่านแบบเป็นห่านโซ่หวยแล้วก็เป็นหา่านหน่อยๆใหญ่ๆนี่ร้ายเนาะเนาะทุกคนคือว่าสางช้ำเร็จเตียบหอยเนาะเนาะเดียวว่าแม่นใสจ้า ผาทุกคนขี่รถเลาะแถวเขตบ้านถาดต้วงไต้วก็บ้านห้องแก่เนาะถึิงว่าเป็นบอนทีเซเว่นสาขาสองนี่มาตั้งเนาะซึงว่ามันจะมีห,าห,หา่านโซงวยหรือว่าห่านขายเครื่องย่อยขายทรงร้ายเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเนาะว่าปเปาแม่นไส้กับผ้าทุกคนเบิ่งเนาะภูมิศาสตร์ในเขตนี้เนาะ ว่าเป็นซุนมซนสำใดว่าแล้วามาเบิ่งกันเนาะว่าคูแข่งหรือว่าแต่ละหาดเนาะที่จะแข่งกับเซวตอยู่ในเขตนีเนาะจะเป็นแนวใดเนาะทุกคนเดี๋ยวบาเแมนไซ่สิพาคีลาอเบิร์นล้ะสมเนาะเดี๋ยวไปส้มน้ำกันทุกคน นี่ก็สิเป็นบ้านฮ้องแก้ทุกคนบ้านฮ้องแก้หอม3เนาะซึ่งว่าแถวนี้ถ้า7เปิดนี่ก็ถือว่า7นี่ถือว่าทุกคนก็น่าจะมาเข้า7เนาะเพราะว่าในเขตหอมนี่ก็สิมีมีห้านนี่เนาะเป็นห้านโซ่ป่วยหือว่ามีโรงเรียนเนาะ โรงเหี้ยนปฐมห้องแก่เนาะโรงเหี้ยนนี่เอีนี่คือว่าถ้าเบิ่งเนาะจ้ะดึงเด็กนอยนี่ไปเบิดแล้วเนาะคือว่าเด็กนอยอยู่ในนี่ที่ว่าสิยางไปกันเต็มล้อีก็อยู่ไดเศษบ้านห้องแก่เนาะบรรยากาศซ เร่งว่าบานห้องแก่กระติดกับบานขาดดวงไตเนาะแล้วก็ติดกับบานสีสังงอดแล้วกระติดกับพนท่านเนาะเนาะแต่ซีมีห้ห่านแบบเป็นห่านโซฮวยอยู่ในซอยนียก็ค่อนข้างร้ายเนาะ ตว่าตอนนี้ตนเศ้าเนาะก็คือว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันบ่ทันเปิดเบิดเนาะดนี่ก็เป็นทางซอยอยู่เขตบ้านถาดดวงใต้เนาะบ้านถาดวงใต้และทุกคนถ้าเฮาถ้าเฮาเดี๋ยวสายไปนี่ก็สิออกไปสู่พ้นท่านเนาะออกไปสู่สีสังวน นี่เนาะข้างหน้าของเหานี่ก็จะเป็นหา่านแบบหานคล้ายเครื่องโซ่ห่วยแบบหานคล้ายทรงเลยเนาะนี่นเขตนี้ที่ว่าจะเป็นหา่านแบบหานคล้ายเครื่องย่อยโซ่ห่วยร้ายนี่กับแมน่นี่เนาะข้างหน้าของเห่านเนาะ มีกระแมนเนาะนกรแมนหานโซ่หวยเนาะห่งคายหานคลายเครื่องย่อยทีว่านี่ซ่้อยนี่ที่ว่าอยูใกลๆก,กับเซเว่นนี่สีร้ายเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันหลังจากเซเว่นเปิดเนาะหานแถวนี่จะเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าตอนนี้กับเป็นเวลาเศ้าๆเนาะ บรรยากาศเสาๆมีกับยูนิคเขตบ้านถาดดวงไตท่วาเสียมต่อกับบ้านห้องแกเนาะพาทุกคนมาเบิงเซเว่นนะคะชมบรรยากาศของงามเสาในเขตบ้านถาดดวงเนาะมีผู้คนก็มาสื่อของกินแต่เสาเนาเนาะออกมาทางนี้ก็จะเจอ ถ่ายดวงเนาะเข้าไปเห็นกัจจิเมนถ่ายดวงแนะทุกคน,น,นเนาะในเขตนี้กัจจิเป็นหานที่ว่าขายเครื่องย่อย หรือว่าหานเป็นหานโซฮวยนี่ค่อนข้างหลายเนาะในแต่ละซอยของในเขตนี่นี่แล้วก็สิมีศูนย์การค้าถาดดวงเนาะอยู่ใกล้ๆก,กันห่างกันอยู่ประมาณ200เมตรเท่านั้นเนาะกับห่างกับเซเว่นนี่เนาะสิมี่หานมินิมาร์ทมินิมาร์ทเนาะเป็นมินิมาร์ทที่ว่าใหญ่เลยอยู่ในนี้น หนาของเฮากับสิเป็นสีแง่ไฟแดงถาดลวงเนาะทุกคนและสําหรับในคลิปนี้กับซิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนที่ว่า,บาวเบ่าแม่ไส้พามาเบิงมาส้มเนาะแต่ตอนนี้เป่าแม่ไส้ก็ต้องขอกาวคําว่า,วาขอบใจหลกักะสบายดีเนาะจีทับสม้มคลิปเฮาจนจบในมือน,นี้ตอนนี้เป่าแม่ไส้ก็ต้องขอกล่าวคําว่าบายบายสบายดี